สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ นำตารางโอนเงินเพิ่มพิเศษ เงินผู้สูงอายุ มาเล่าฟังครับ จะมีการโอนงวดแรก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ชมและฟังรายละเอียดครับ กรมบัญชีกลางเขาจะจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับ ปี สองห้าหกเจ็ด ร้อยบาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลา เก้า เดือน มกราคมถึงกันยายน หกเจ็ด นะครับ เริ่มโอนมีนาคม หกเจ็ด นะครับ เป็นงวดแรก แต่ว่าแต่ละคนแต่ละท่านจะได้ไม่เท่ากันนะครับ โดยผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินนี้ก็คือผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ และผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วเงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ส่วนใครไม่ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เงินจะโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นในกรณีเคยทำเรื่องส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ ส่วนผู้สูงอายุรายใดนะครับ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วได้ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว แต่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ และไม่สามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้ และยังไม่เคยทำหนังสือยืนยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น และยังไม่เคยทำหนังสือ ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ก็ต้องทำหนังสือ ยินยอม ให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ส่งสำนักงานคลังจังหวัดตามวันเวลาที่จะอธิบายในคลิปนี้นะครับ จึงจะได้เงินจึงจะมีช่องทางในการรับโอนนะครับ ซึ่งร้อยบาทต่อคนต่อเดือน เก้า เดือนมกราคมหกเจ็ด ถึงกันยายนหกเจ็ด นั้นแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะครับ ได้ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือได้ตามวันเดือนปีเกิด ดังต่อไปนี้นะครับ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้เงิน มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ รายใดที่เกิดก่อนฟังให้ชัดครับ รายใดที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับ ก็หมายถึงผู้สูงอายุทุกคนนั่นแหละ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะครับ ใครเกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับเดือนละร้อยตั้งแต่มกราคมหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดได้ทุกเดือนเลยครับ ครบเก้าร้อย โอนงวดที่หนึ่งในเดือนมีนาคมก็จะได้สามร้อยโอนงวดที่สองในเดือนมิถุนายนก็จะได้สามร้อยโอนงวดที่สามในเดือนกันยายนก็จะได้สามร้อยรวมได้รับเก้าร้อยนะครับ ส่วนผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดผู้เกิดระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้เดือนละร้อยแปดเดือนครับกุมภาพันธ์หกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดโดยโอนในเดือนมีนาเนี่ยจะได้สองร้อย โอนในเดือนมิถุนาได้สามร้อยโอนในเดือนกันยาได้สามร้อยรวมเป็นแปดร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดครับ ได้เดือนละร้อยมีนาถึงกันยาครับเจ็ดเดือนเจ็ดร้อยโดยโอนในเดือนมีนาหนึ่งร้อยครับโอนในเดือนมิถุนายนสามร้อยโอนในเดือนกันยายนสามร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับได้เดือนละร้อยตั้งแต่เมษายนหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดครับเดือนมีนาไม่ได้รับการโอนครับ ไปรับการโอนเดือนมิถุนายนสามร้อย แล้วก็โอนในเดือนกันยายนอีกสามร้อยเป็นหกร้อยนะครับ เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเมษายนสองห้าศูนย์เจ็ด ได้เดือนละร้อยตั้งแต่พฤษภาหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ด ห้าเดือนครับเดือนมีนาไม่ได้รับการโอนไปโอนเดือนมิถุนายนสองร้อยแล้วก็โอนกันยายนสามร้อยเป็นห้าร้อยนะครับ เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ จะได้สี่เดือนครับมิถุนายนหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดเดือนละร้อยก็ได้สี่ร้อยโดยโอนในเดือนมิถุนายนหนึ่งร้อยโอนในเดือนกันยายนหกเจ็ดอีกสามร้อยเป็นสี่ร้อยนะครับ เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนสองห้าศูนย์เจ็ดได้เดือนละร้อยกรกฎาคมสิงหากันยาหกเจ็ดครับก็ไปโอนในเดือนกันยาสามร้อยครับ เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้สิงหาหกเจ็ดร้อยกันยายนหกเจ็ดร้อยโอนสองร้อยในเดือนกันยายนนะครับ เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ด ได้เดือนละร้อยของเดือนกันยายนหกเจ็ดเดือนเดียวโอนในเดือนกันยายนหนึ่งร้อยครับจะเห็นว่าได้ไม่เท่ากันเขาให้ตามวันเดือนปีเกิด ต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับทีนี้มาดูวันโอนครับในเดือนมีนามิถุนากันยาเขาแบ่งโอน สามวันนะครับแต่ละงวดโดยใครเกิดก่อนได้ก่อนดังนี้ครับ สำหรับงวดที่หนึ่งเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนาสามร้อยนะครับ โอนวันที่สิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ด วันที่สิบเอ็ดนี่เขาจะโอนให้กลุ่มผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ วันที่สิบสองมีนาคมครับโอนให้ผู้เกิดระหว่าง วันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามมีนาคมโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ เพราะนั้นใครก็ตามนะครับ ที่เป็นผู้ เกิดในช่วงนี้แหละครับ เกิดก่อนเดือนมกราคมสองสี่เก้าห้า หรือใครก็ตามที่เกิดระหว่างหนึ่งมกราคม เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง และกลุ่มเกิดตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สอง ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดใครได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยังไม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องไปยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ธนาคารกรุงไทยภายในไม่เกินยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับจึงจะได้เงินงวดที่หนึ่งนี้นะครับ ส่วนใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์แต่อยากจะให้โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกินหกมีนาคมสองห้า หกเจ็ด ส่วนใครไม่ผูกพร้อมเพย์และยังไม่เคยทำหนังสือยืนยันให้ ยังไม่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น และยังไม่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นไม่มีพร้อมเพย์ด้วยนะครับ ต้องทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งถึงคลังจังหวัดภายในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจึงจะได้เงินงวดที่หนึ่งถ้าไม่ทำก็ไม่ได้รับการโอนไม่ทันนะครับ ต่อไปครับ โอนงวดสองเป็นเงินร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนาหกเจ็ดอีกสามร้อยครับเมษาหกเจ็ดร้อยพฤษภาหกเจ็ดร้อยมิถุนายนหกเจ็ดร้อย สามร้อยโอนงวดสองครับ สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ สิบสองมิถุนายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้า ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามมิถุนายนโอนให้ผู้เกิดระหว่าง หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับ ต่อไปครับโอนงวดสาม โอนเงินร้อยของเดือนกรกฎา สิงหา กันยาสามร้อย สิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ สิบสองกันยายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ด โอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับซึ่งในแต่ละงวดไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนามิถุนากรกฎาเขาจะโอนวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามซึ่งวันที่สิบเอ็ดก็โอนให้ใคร สิบสองโอนให้ใครสิบสามโอนให้ใครก็ตามวันเดือนปีเกิดเขาแบ่งโอนครับไม่โอน ไม่โอนในวันเดียวกันนะครับ ผู้มีสิทธิ์ก็ใครเกิดก่อนได้วันที่สิบเอ็ดใครเกิดช่วงกลางๆก็ได้วันที่สิบสองใครเกิดหลังสุด ก็เป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินก็จะโอนวันที่สิบสามของแต่ละงวดครับ ทั้งหมดก็คือตารางโอนเงินเพิ่มพิเศษ ซึ่งจะเริ่มโอนงวดแรกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ สวัสดีครับ